สวัสดีครับ พบกับ Superbike Podcast กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้า KTM หนึ่งสองเก้าศูนย์ Super Adventure R 2023 นะครับ ตัวดุสายลุยจากค่ายสีส้มกันครับ KTM นั้นเป็นค่ายรถที่สร้างคำนิยามใหม่ให้กับ Adventure Bike ไซเบิมมาแล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ด้วยการผสมผสานเครื่องยนต์ที่ทรงพลังเข้ากับตัวรถที่มีน้ำหนักเบาและคล่องตัวนะครับ มาครั้งนี้ทางค่ายกลับมาอีกครั้งด้วยความสดใหม่ของเจ้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ Super Adventure R สองพันยี่สิบสาม ที่มีดีไซน์และสีสันสุดสปอร์ตพร้อมการปรับปรุงในอีกหลายๆจุดนะครับ ตัวรถนะครับจะยังคงใช้เครื่องยนต์ แอล ซี แปด ที่เป็นเครื่องยนต์แบบ สอง สูบ V ขนาด หนึ่งพันสามร้อยหนึ่ง ซีซี ที่ให้แรงม้ามากถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้ากับแรงบิดสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตรนะครับ เพียงพอที่จะให้คุณบุกตะลุยไต่เขาไปได้อย่างไม่ยากเย็น แต่ทว่ามีน้ำหนักของตัวรถเบาลง หนึ่งจุดหก กิโลกรัมนะครับ เครื่องยนต์นะครับจะใช้เชื้อเพลิงจากถังน้ำมันแบบ สาม ชิ้นนะครับ จุรวมถึง ยี่สิบสาม ลิตรนะครับ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจเรื่องถังน้ำมัน สาม ชิ้นนะครับ ก็คือมีการใช้แฟริ่งด้านข้าง สอง ข้างนะครับ เป็นถังน้ำมันด้วยนะครับ ก็คือสามารถขยายความจุได้มากขึ้นนั่นเอง รวมไปถึงแฟริ่งด้านข้างนี้ครับ ยังมีการออกแบบให้มีการระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงตัดลมร้อนให้ออกห่างจากตัวผู้ขับขี่ได้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ แอล ซี แปด บล็อกนี้นะครับ ก็คือมีระยะ service นานถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรกันเลยทีเดียว ในส่วนของช่วงล่างนะครับ ยังคงจัดเต็มด้านหน้านะครับ เป็นโช้คหัวกลับ ดับเบิลยู พี Explore ขนาด สี่สิบแปด มิลลิเมตร แบบแยกการทำงานซ้ายขวานะครับ สามารถปรับแต่งได้เต็มระบบพร้อมระยะยุบมากถึง สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ขณะที่ด้านหลังก็จะเป็นโช้คเดี่ยว ดับเบิลยู พี Explore พี ดี เอส นะครับ ที่สามารถปรับเซตได้เช่นกัน ในส่วนของล้อก็จะใช้ล้อซี่ลวดของ Alpina ที่ปรับปรุงมาใหม่ให้รองรับกับยางแบบไม่ต้องใช้ยางในได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ มาที่เรื่องของความสามารถในการลุยของตัวดุสายลุยคันนี้กันต่อนะครับ ตอนนี้นะครับสามารถลุยได้ทุกสภาพพื้นผิวนะครับ พร้อมความปลอดภัยที่มากขึ้นด้วยเซ็นเซอร์มุมเอียงจาก Bosch นะครับ เจ้าเซ็นเซอร์ที่ว่านี้ครับช่วยให้รถรับรู้ได้ว่าตัวรถนะครับกำลังอยู่ในสถานะใดนะครับ ซึ่งจะทำงานร่วมกับระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น traction control ระบบควบคุมเสถียรภาพของตัวรถนะครับ โหมดการขับขี่ ระบบเบรก เอ บี เอส และระบบอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆนะครับ ตัวรถนะครับยังมีอีกหลายจุดที่ได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิวหน้าและแฮนด์บาร์ปรับระดับได้นะครับ แฟริ่งที่มีน้ำหนักเบาลงนะครับ ช่วยให้ควบคุมรถได้ดี ขับขี่ได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวสวิตช์ควบคุมมีการปรับปรุงให้ใช้งานได้ง่าย ร่วมกับอินโฟกราฟิกที่แสดงผลผ่านหน้าจอสี ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว ก็มีการปรับปรุงให้เข้าใจและใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ อีกทั้งยังมีระบบกุญแจ keyless และระบบตรวจวัดลมยางเข้ามาช่วยให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ และในส่วนของระบบนำทางเองก็มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นเช่นกันนะครับ โดยฟังก์ชันแบบ Turn by Turn นะครับ ได้รับการปรับปรุงให้สามารถตั้งจุด Waypoint นะครับ หรือจุดเช็คอิน และเปลี่ยนเส้นทางผ่านสวิตช์ที่แฮนด์บาร์และหน้าจอได้เลยนะครับ ไม่ต้องจอดรถควานหามือถืออีกต่อไป ทั้งยังมีการปรับปรุงการทำงานของการเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนให้สามารถรับสายเรียกเข้าและบันทึกหมายเลขโปรด สิบ หมายเลขเพื่อโทรออกได้สะดวกอีกด้วยนะครับ สำหรับการปรับปรุงครั้งนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการปรับปรุงให้เป็นรถพร้อมลุยที่ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น และใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ก็เรียกว่าน่าจะตอบโจทย์การใช้งานของสายลุย hardcore ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ส่วนการจะนำเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราหรือไม่นั้นก็ต้องลุ้นเอาเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Superbike Thailand ได้นะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเรานะครับ รวมถึงเข้าไปติดตามพวกเราผ่านทางช่องทางต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับแฟนเพจนะครับ Instagram Twitter หรือว่า TikTok ก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ